แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวรองเสรีวอนชาวแพร่ทุกคนช่วยกันสนับสนุนการเปิดโรงเรียนการป่าไม้แพร่ค่ะ โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสรีทรงศักดิ์ รองนายกอบจ.แพร่บอกกับผู้สื่อข่าวว่าโรงเรียนการป่าไม้แพร่หรือว่าชื่อใหม่คือสถาบันนวัตกรรมป่าไม้แพร่ ซึ่งจะเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นในเดือนมิถุนายน วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเปิดระดับปริญญาตรีในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทั้งนั้นทางสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นผู้นำพระราชบัญญัติของราชภัฏอุตรดิตถ์มาเปิดฟื้นสถาบันแห่งนี้ขึ้นมาใหม่และจะเปิดบ้านวิชาการของสถาบันนวัตกรรมป่าไม้หรือโรงเรียนการป่าไม้แพร่เดิมในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำคัญที่สุดคือในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีศิษย์เก่าโรงเรียนการป่าไม้แพร่เดิมมาร่วมชุมนุมกันเพื่อที่จะมาร่วมดูความคืบหน้าของการเปิดโรงเรียนแห่งนี้และสถานทูตเดนมาร์กก็จะมาร่วมงานในครั้งนี้โดยการเปิดบ้านวิชาการเหมือนกับแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้มีการเปิดการเรียนการสอนขึ้นมาใหม่ขอให้พี่น้องชาวแพร่ทุกคนช่วยกันสนับสนุนการเปิดโรงเรียนการป่าไม้แพร่ในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากท่านพลอากาศเอกประจินจั่นตอง ประธานสมาชิกวุฒิสภาด้านอุดมศึกษา ท่านอภิชาติโตดิลกเวช สมาชิกวุฒิสภา สมัยท่านทั้งสองยังดำรงตำแหน่ง ท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ท่านดรสุภาวินีสัตยาภรณ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ และท่านชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
พร้อมกันนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากท่านทศพรเสรีรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแพร่เขตหนึ่ง นายแพทย์นิยมวิวันธนดิษฐกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแพร่เขตสอง ดรวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแพร่เขตสาม ท่านสิริวัลย์ปราศจากศัตรู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดแพร่